ให้ตัวตนต้องดูแบบแพรตัวตัวต้องคายเป็นคนเล็กของของเขาเพราะว่ามีสิทธิ์หาบมีสิเขาของถึงแม้จะลอบเป็นสอต้องเขากรบปอได้หันเอาหัวตัวตนแทนเป็นเพียงแค่เบลนพอเวลาเขาเน่าก็มาหาพอเวลาฝึกสา่งเขาก็จากไปจากสีเฮ็ดแบบใดเคยกันยังฮักเขาอยู่ดีสิ่งมีอยู่บ่จะคนที่ยมจำลังชาวเฮาแบบนี้และสิ่งมีอยู่บ่จะคนที่ฮักเขาทอมเดินชาวเฮาแบบนี้ และสิ่งนี้อยู่โบจะคนที่หักเขาท่อในนี้ยัคุยมีคนแบบเคยนียังมียู่ใสจะจบลงจังใดเคยพูดถึงเธอทั้งกายและใจกันยังมัดใจชาโบได้อยู่ดีและยังสิ่งนี้อยู่โบจะกคนที่ทนกับคนที่เอาแบบใจและคงฉันให้มีไซสอให้ความเมตตาตอนนี้และสิ่งมีอยู่โอ จะคนที่เป็นคนเซเลอร์แบบนี้เคยทำจใจไที่คนบาาคอยมียังมีอยู่บอคนที่จะพอทนกับคนแห่นแก่ตัวนนน,น,นว่ามาแล้วมันเศร้าของเขาก็เป็นแรนะงร้า่คนดีที่เขาหากเขาหอบพักกระบอกสนใจบอให้แม่ความสำคัญบาดกับเขาคนมนั้นชมอันว่าสีเป็นสีตายและแม่แต่กายจังกายใจเท้งใจก็ยังพอสิพียสิวีให้ได้สิมีอยู่บ่จะคน เขาทนมันเท่าหอบแบบนี้และสิ่งมีอยู่บ่าจะคนที่หักเขาเท่าเนี่ยนี้อยากคุยหรือคนแบบเคยนี้ยังมีอยู่ไรจะจบลงจังใดคอยพูดตมงเธอทั้งกายและใจก็ยังมัดใจเจ้าโบาได้อยู่ตีและยังสิ่งมีอยู่บ่าจะคนที่ทนกับคนที่เอาแต่ใจและคนจังไห้ใส่ควาเมตตาบานี้และสิ่งมีอยู่บ่ จะคนที่เป็นคนเซซลซแบบนี้เคยเจ้จาใจไม่มีคนแบบเคยนี้ยังมีคนคนาจงใจอจกายและใจก็ย,ยังมาใจชาวบัได้อยู่ดีและยังสิมีอยู่บอกจะคนที่ทนกับคนที่เอาแต่มีอยอย้ห่ยวกันแค่ไหน สิไม่อยู่โบจะคนที่หักเขาทนเทอาเขาแบบนี้และสิไม่อยู่โบจะคนที่หักเขาเท่าเขานัน้นนี้อย่าคุยลรคนแบบเคยมียังมีอยู่ใสจะจบลงจังใดเคยพูดทุ่งเธอทั้งกายและใจก็ยังมาใจเจ้าบอกได้อยู่ที่ และสิมีอยู่บ่จะคนที่ทนกับคนที่เอาแต่ใจและคนจังหามีใสยุงไม่ต่อบานีและสิมีอยู่บ่จะคนที่เป็นคนใส่สลับแบบนี้ใค้เจ้จับใจอีลีคนบดอกเคยงี้ยังมีอยู่บ่คนที่จะพอทนกับคนแห่งเด็กตัวนังนันงเออากมาแล้วมันเศร้าคนเฮาก็เป็นละว,วันนี้คนดีที่เขาเขา,เขา สำคัญบาดก,กับเขาคนนั้นจนอันว่าสิเป็นสิตายและแม้แต่กายถึงกายใจั้งใจก็ยังพร้อม่สีมีให้ใด